สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พบพ้อกับช่องน้องสลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่กับ เฮือนสาวจอยพี่น้องก็สิมาซอยเพิ่นล้างถ้วยล้างจานล้างบวงเนาะเตรียมขึ้นเฮือนเพิ่น จอจันเข้ามาแล้วมื้อนี้ก็สิ มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ดบ่คันจำบ่ผิดเนาะวันนี้วันที่สิบเอ็ดบ่เฮ้ยหรือสิบ วันนี้วันที่สิบเอ็ด มากับลูกสาวคือเก่า ลอยสบายดี
เฮ้ยพอยายจะเห็นสากเด็ด
อ่าเมืองในลอยเพิ่นเกลือมาหน่อย
หนูไต่หัวไอ้จอย
ไต่หัวเลย ปาดเลยเจ้าเคาะเลยเห็นได้บัดนี้
มันมารู้นี่รู้นี่พอเราพอเราซองมึงได้หมอที่แค่งวยอยู่หัว ไม่ใช่ถ้วยนะ
มันนี่ก็มา ซอยซะจ่อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ วันที่สิบสี่ก็สิเป็นขึ้นเฮือนเพิ่นขึ้นไปลูกละ อ้าว สิขึ้นหรือบ่ขึ้นนี่
เตียงลืมเตียงอ่ะ
อยู่ลมพวก
เออลืมลืมนะ
สิล้างใช้นี่
ละนี่แหละแต่คอยทำบนเปิดได้มัน มาดิพี่น้อง
เดินไปทางไหนหนูน่ะ
ขึ้นแล้วครับ
จักว่าเลขหนูบ่จังมื้อนี้
เฮ้ยไม่ใช่ ว่าเลยถ้วยไม่ใช่คือมี
เนี่ย ฟ้าชนจะลงล่าอยู่ได้ อะไร
มันมีถ้วยอีจ่อย
จงใช้สิออกเลขหนูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ย
หนูไต่หัวซะจ่อยว่าซั่น
ว้ายนางเมย์นั่นน้องติ
หาหยังมีหยังให้ล้างบัดนี้
หาถ้วย
บ่มีถ้วย
เราเลยล่างแรกเลยล่างแต่เมื่อวาน
เออล้างแต่มื้อวานก็มี
เนี่ย
ไม่ใช่ถ้วยมึงสินะ ไม่เท่านั้น
หรือว่าที่ไปเอาเมื่อหน่อยเนาะ เมื่อวาน
ถ้วยบ่มีพี่น้อง
ท่านยาถ้วยเอาจานลงละ
หมอเขาเรียกหมอนักกระปุ่น
สิเฮ็ดข้าวปุ้นตกลงสิเฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนำบ่
เกียดอะไร
เออ
อืมเอาข้าวปุ้นจักโลบัดนี้
ฮะ
เอาข้าวจักโลข้าวปุ้น
ทำหัวหน้าก่อนทั้งหมดพอสั่งพออี
<laughs>
สั่งหมูพอ
ถ้าลุงถามลุง
ปลาลับปลาด้วยปลา
อ่า
ใช่อันนี้
ปลานั่นถั่วนั่นเอ้ยด้วยเอาเมื่ออยู่นี่
เพิ่นคือสิเอามือ อันนี้โทรล่างนะ โอ้ยอันนี้มันสิได้ขึ้น
ไม่สมพ่อบ่พ่อแล้ว
ของมันละเงย
เดี๋ยวเดียว มันสิหายิ้มเลย
อิหยังอะ
ยังอีกอย่าง
น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยบ่วงก็ได้
คือจะบ่ได้ลงมาละเก็บถือ
โอ้เป็นเดือนสองเดือน
มันบ่มีงานเด้เนาะ บ่มีงานก็สิล้างเฮ็ดหยัง
ล่างไว้
บ่คันแต่กี้ว่าบ่มีงานเราก็บ่ล้างอันนี้มีงานเราก็ล้าง
อืม
สาดลงลุ่มพู้นบ่วงนะ
ไปแล้วไปแล้ว
แสดงว่าแขกนี่ต้องถือถ้วยมาแต่เรือนเด้อ
เออบ่มีถั่วแล้ว
<laughs> แขกหลายเด้พี่น้องเอ้ยคิดว่านะเพิ่นน่าสิบอกหลายอยู่ ระดับสาวจ่อยคันน้อยๆนี่บ่มี ต้องเยอะๆ
เรียกสไลด์น่ะ เสียให้ตัว
ว่าน้ำคือเหลือง
ฮะ
น้ำคือเหลือง
น้ำใส่คือนี่
น้ำใดเลย
เออน้ำผึ้ง
จะไล่มึงตีเนี่ย
เออ
ไล่กูนี่เลย
อ้าวสไลด์รุ่นนี้
สิบ่พอติดตัวในหม้อน่ะ
ใส่
แกงเผื่อนักปุ้นเนาะ
โอ้โห
พอสิหาคนแล้ว
มันเบิดมันเบิดเท่านั้น
บ่โทรจากกันลาดตัวเอ้ยเอาเมื่อแน่หมอก็หมอโลกก็เอาเมื่อลาดตัว
เอามือใส่บ้านนายงพู
อืม กูพอไปหาอยู่ดำก็ได้
อ้ามาสีลมปีไปเลย
อ้าว
ชวนขึ้นมาบ่ขึ้น
เอามามื้อนี้บ่มาน่ะ
อืมมาสองตัว
บ่ย้านมันไปบ่บ่คังบ่หยังไว้
โอ้ไว้พักไว้เหรอ
โอ้ยป้านี่กูจะเอาถ้วยเอาจานลงละมันนะพี่น้องเอารอลวงลาย
อาชิยืมพี่น้องยืมน้องไอ้ดำ ยืมป้าไง
รวมแล้วถ้วยประมาณสิบใบเนาะ
ลายอยู่ครึ่งหมอพุ่นในในครึ่งหมอพุ่นใหญ่
จานเนี่ยถ้วย
เออโอ้ยพอบ่จักซะ
มันจะพอค่ะ นี่จะถ้วยได้
มีถ้วยบ่
อืมจานมีได้
ก็อย่าแล้ว เออจานผัดกินข้าวปุ้นบ่
อืม
ใส่ถ้วยก็สิเป็นหยัง
มีถ้วยก็ได้
กินเข้าไปอะ
ใส่เพิ่มก็ได้เนาะ
มันกินข้าวปุ้นมันบ่ได้ยาก
อ่าลาบแกงเด้
อืมลาบแกง จักสิมีนูมีเมนูหยังแหน่เนาะเราก็บ่รู้จักคือกันพี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเว้าก็มีปลา
ปลาหมูพี่น้องเขาสั่งหมูอยู่
ปลาแล้วก็หมู แล้วก็ข้าวปุ้นส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ เฮ็ดหลายอย่างก็
บอกบอกลาแต่ใด
บอกหลายบ่
อืม
ไผหนี
<coughs> วันโมง วันชโนเด้ เดโตได้
โอ้คือ บอกหลายเติบก็คันถามว่าไผแหน่ก็ไล่มาก็บ่ครบเลยเนาะ
ดาวดำได้
<laughs> สาวจ้อยก็ลืมนำเลย
แม่เออโทรทัศน์ทำบุญมากครบคนเลย
อันสิเอาจักโลซะปลา
ปลานะ
มันจูบโอ้ยโอ้มันจูบฮะ
เออ
ห้าโลมาพ่อเนาะ
โอ้ยบอกหลายเติบห้าโลมันก็บ่พอเลย
เพื่อนกู
ก็หมด
หาโลนะเบิด
ก็หมดเพราะว่าห้าโลก็โตละโลก็ห้าโตเท่านั้นห้าโลเนาะ
พูดน่ะสิสั่งเพิ่มอีกหมอพ่อสิสั่งเพิ่มอีก
อืม
ไปสั่งไปจากโลเลย
คันเว้าเรื่องห้าโลนะเฮ็ดแต่น้ำมันก็หมดแล้ว
อ่ะคือ <coughs> คือมีว่าว่าสิบโลบ่
จริงเหรอ
เฮ็ดแต่น้ำข้าวปุ้นก็หมดแล้วห้าโล
บ่เขาสิสั่งเพิ่มพี่น้องเขาก็สิสั่งเพิ่มพี่น้อง
ประมาณจัก
โลกับพ่อเนี่ยเนาะ
ซาว
เศร้าโลเลย
ซาวซาวโลก็พอ บ่พอก็พอเอานี่แหละ
อืม
คันให้พอมันก็บ่พอแล้วเอาเท่าใดก็ได้
ว่าแต่กินบ่พอมันก็อายอายตา
ให้ให้ตา
อายแต่ว่าบอกคนลงลงลายว่า
มันใหญ่หลายคนอีกแล้วเนี่ย อ่ะตอนนั้นนอกเงินนะเฮ้ยของกินเรือหลายเนาะ
เหลือ กินข้าวพอเท่าใดคนละเจ็บๆแล้วก็พากันไปล่ะ ก็คือว่าแล้วอันนั้นมันบ่แม่นเทศกาลอันนี้ปัด
ร้อย
เทศกาล
ร้อย มินี่ งัวชนเด้อคือแม่
เนาะซะจ้อย อันนี้ผัดช่วงเทศกาลเนาะกินกินแล้วเขาแซ่ได้ แซ่เพราะว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีมี
ขึ้นมาขึ้นมายันงัว
มีดอกมันได้เปรียบพี่น้อง
ฮะ
เนี่ยเป็ดก็มีบ่
มาสามล่างเลย
อย่าป้าน้องเด้อน้องตกเด้อ
เอากับพ่อให้หมูคืนนี้พี่น้อง
อืม
แต่หมู น้ำแกงห้วยได้สวยทำหา
บ่วงหลายเป็ดหลายบ่วง
หลาย
เห็นหน่อยได้เฮ้ยกูมันสอนกัน
เออ มันเหลืออยู่แล้วบวงน่ะ
ถ้วยบ่พอ
ช่วงย่อเฮือนน่ะแบบว่าเฮาว่าย่อแล้วไปก็ไปโลด
เออเอาน้องนั่งมาแล้วลูก
อันนี้ผัดช่วงเสร็จเทศกาลเด้เนาะสงกรานต์พอดี กินแล้วแซ่ให้แม่ล้างปัจจุบันเด้
แม่ก็บอกแล้ว
บอกแล้วบอกทางบอกทางอินเทอร์เน็ตบ่
อืม
บอกทางออนไลน์พี่น้องเอ้ยคู่มือนี่
สงกรานต์เด้อเออ
สบายสบายเลย
แถวแกงห้วยได้มีอยู่ดอก
ถ้าหาแกงห้วยอีก
อืม
กระโดดคุณแม่ก็ถามหาแกงห้วยโลดเครื่องเสียงทางใดมานี่
ในเฮือนนั่นแหละ
รถแห่เว้ย
ในเฮือนนั่นแหละ
มันเปิดได้แล้ว
จากได้เพิ่นเปิด มาก็
ตากแดดเอาเด้อเฮ้ย
ตู้อยู่ลุ่มก็ขึ้นมาให้ตู้
เว็บเชื่อมต่อกันในใด
อาเปิดสกันโล
โอ้โห
ดัง
มันมันบ่แม่นเชื่อมต่อกันคือตู้อันนั้นแหละเนาะ
อืมมันบ่คือตู้พ่วง
อืม
ฉะนั้นก็เช่าตู้โรงเรียนนี่แหละห้าสิบบาท
เออพระเบิดเท่าไรตู้
เอาตู้ของเฮานี่แหละ
ฮะ
พอม่วนกัน
เออคือแล้ว มันตายเนาะ
เฮ้ย กูละซ่อมมึงที่เห็นหมาลงไป
มากปะบุบะ
อืม
พอมากมาเห็น เดี๋ยว
มันบ่ออกบ่เฮ้ย
มันเขาก็บ่พอ
น้องตกตารางใช่เด้อ
ไปมือกิน
ร้อยเอาน้องไปเมียนไหน
อิหยังเจ้าจ้อยจะว่าหยัง
ไปมือกินดองคนนะ
เออ แต่มือกินดอง
อืม
ป้าดกินดองแต่มือใดนี่ จักปีแล้วกินดอง
หลายปีแล้ว
แต่มือกินดองของก็มาล้างพี่น้องเอ้ยสามปีที่แล้ว
หักมาละพี่น้องเอ้ยโคตรเออ
แม่เฒ่าเราไปใช้นี่
ไปรวม
เออไปรวม
ของพี่สิบ่ซื้อเอาพี่นะ นับจะมามืองาน
ยังก็
ของพี่จุก บอกจะมา เดือนสิบสอง
มื้ออื่นมื้อมื้อฮื้อบ่สิพากันเขาลุงสิพาไปซื้อน่ะ
เออ
ยี่สิบสาม
จะอะไรบ้าง
ก็มื้อฮื้อเนาะมื้อนี้ก็วันจันทร์
เขาบอกมาแข่งตามคิดว่า
มันนี่วันที่
อืมวันอาทิตย์ห้องขึ้นนะขึ้นวันพุธเนาะ
เออ
มื้อวันคาน บอกแล้วเข็บนะจ๊ะ
บอกแล้วเลย
อืม
มันยังงานหรอว่าเจ้าหัวแล้วว่า ว่าไง
โอ้ย บ่มีงานจะงานเฮ็ดหยัง คันอยากเจ้าก็บอกเขาเจ้าคันผู้ใดถามว่ามีหยังงานคันผูกแขนหลายๆน่ะมีแนวงานโลดเจ้าก็ว่าคันผูกแขนน้อยๆบ่มี
แค่ละลาย
เออคันผูกแขนหลายน่ะเอาเงินไปจ้างเด้เอาเงินผูกแขน
จากขาตู้
เนาะเจ้าจ้อยเอาอัน เงินผูกแขนไปจ้างมางานเด้คันไผอยากให้งานน่ะผูกแขนหลาย
คือได้พี่น้อง มันมีงานซองได้พี่น้อง
ๆแม่น
เฮ้ยมันขึ้นมาไปใช่ต่อ
บันเทิง
อืม ห่านเจนะ
การ
เลิกจักโมงบัดนี้
ว่า สิบโมงเลย เบียร์เบิดเลิกไปเลิกไปเลิกมัน
เมิดอยู่บ่ร้านเราคือเอามาขายอยู่
บ่ห้าที่การบริกินไปกินของเขาบ่เป๊ะดู
เออ เงินเชียร์หมูเพิ่น
อีสองสาวดิ
ทางซ้ายก็ร้อยต้นร้อยเมื่อต้นได้นะเขาบอกว่าคนข้างหน้าเมื่อบ่บอกได้
ที่แท้ขึ้นมานำกันบ่
ถ้าขึ้นมาการร้อยเมื่อ มันเมื่อไรวะทางเอ้า ยังคือออกบ่
บอก
นั่นน่ะ
นะเช็ดแนวใดคือมันก็ออกลอยๆ ถูบ่ผ่านมาตรฐานแล้ว ถูไหม
โอ้อีจอยมือมึงดำแน่เลยว่ะ
บ้า
คือบอกกูทูเนียนเนียนอย่างเย็น
บ่มือถือออกออกลอย
คอยไม่บ้านป่วยหลุด
ๆเรา บ่ได้อยู่เฮือนบ่อยคนเนาะ
แม่ บอกมันเด้อลืมบอกมันเด้อว่า
มึงคือไปโทรบอกเลย
มัน
เดี๋ยวนี้บ่มีฮอตเพจกันแล้ว
อืมการเอาแชทหากัน
อืม
แต่
ช่องออกมาก็สิเป็นโรงเรียนมต้นมศมศนาบ่พี่น้องเอ้ย
รับเออ
เปลี่ยนแล้วได้บ่แม่นบ่แม่นโรงเรียนมปลายนาโมงแล้วได้บัดนี้ เป็นโรงเรียนนาบ่เลย นะ
จริงเอามามา
อะไร
ล้างมือ
มือไปยัง
แล้วบ้าไปมาปะ ฮะ เฮือนดีพอเฮือนดีเอาไป
เงินดีใส่
<coughs>
เออ
นู่นเด้
น้องชิโน
เดี๋ยวว่าเสียงผมมาตายเด้ ไปบัดเมียเด้ เราก็ไทยอีน่าผมบัดบาอะไรตายนะ
อืม
บัด
แต่ละถิ่นได้
ทำบัดเดียวกันได้
อีหยังว่าสิทิ่มหยัง มันแตกบ่ เอาไว้ไปปลูกต้นมะพริก เจ้าปลูกต้นมะพริก
นี่ว่าติดตาแล้วก็หา
ว่าใครบอกให้เจ้าเอาขึ้นมา
แย่
หนูได้ไม่อยากมาจะจู
อืมตอนมันสิจะขึ้นมาโตเป็นคนเอาขึ้นมาเอง
มาดิมา อุ้มลงดู
แล้วแล้วหมดเท่านี้บ่
เออ
ใช้หม้อเพื่อนสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะซะ
เดี๋ยวนะกับตัวนี้
เออล้างแล้ว
โอ้ยหมอเรียกกับพ่อเลยจ่อย
เออ
ก็ว่า
โพดเด้อสองหม้อสามหม้อกระดอกคันสองหม้อนี่ห้วย ข้าวปุ้นร้อยโล
ไป อุ้มน้องอยู่แล้วไปได้พวกน่ะเปิดไหมจ่อย
เนี่ยเปิดนั้นได้พวกเขาเปิดได้
ในบ่ ดอกคูณเป็นเลยพี่น้องเอ้ยสงกรานต์เลย
ได้
ปกติเป็นไวปีนี้อยากซ่าเนี่ยกำลังเริ่ม แถวเฮือนเฮาน่ะก็กำลังเริ่มออกยอดเออออกจูม ปีนี้สงกรานต์ก็ขอให้เล่นกันอย่างปลอดภัยพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็มีหม่องเขาก็เปิดหลายหม่องอยู่บ้านเฮา แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ไปเล่นทางใด สงสัยอยู่เฮือน ใครเดินทางไปไสมาไสกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัย
เจ้าอยากไปเล่นบ่เฮ้ย
ไป
ฮะ
สิพาสะจอยไปอยู่ ไปบ่สะจอยอยู่กับสวรรค์
บ่เลย
ไป
เจ้าอยากไปเที่ยวบ่
ปาปาร์ตี้โฟม
บ่ เจ้าอยากไปเที่ยวเจ้าคือเอาเมีย
เออ แม่น เอาก็ไปเที่ยวได้ปานเอาเอาเมียแหละปานเขาสิติดขาไว้
เมียแล้วติดขา
สิติดหยัง เมียก็ไป
เที่ยวอ่ะ
ผัวก็ไป
โอ้ขอบคุณมากไป
เมียโอ้บ่มักไปว่าซะ มีแต่ชวน
ต้วนไปใส่
ผัวสิไปทางขวาเมียก็ไปทางซ้าย
เอาให้จะไปเลยค่ะ
เออโอเคจิกะเล็ด
แต่งหอมมาพ่อมา
ปนกันละบ่นี่นะ
ฮะ
บ่เอ้ยบ่ได้แยกกันบ่
ไปใส่ไม่ใช่ค่ะ
ล้างเลยทั้งถ้วยทั้งจอกทั้งบวงนี่เอาใส่นำกันคือเก่านี่
บอมันกลับไปใส่ไง
เด้ ถ้วยสองอันนี่คือบ่เอา
ใช่
น่ะ
ไม่ใช่เฮ้ยจอย
นี่ นั่นบ่เห็นบ่ถ้วย <laughs> โอ้จักพากันเฮ็ดแนวใดล้างถ้วยกัน
อีจ่อยงุ้ยบ่เป็นตา
เออก็
เครื่องถ้วยนี่
แยกกันแหน่
จอบมึงนะเบิดเท่านี้เฮ้ย
มีอยู่มีหลายอยู่
ที่จอกยางแล้วจบ
บ่จบแค่นี้อยู่
จอกแก้วยังมันแตก
แม่มแตก
ติ๊กอะติ๊กเออเอาเมื่อจบเออเอาเมื่อ ปัญหาใช่เด้ ครัวครัวบ่
สีผมนี่เริ่มงามแล้วสาวจ่อย
อ๋อ
มันเริ่มอยากแดงๆแล้วสีทองก็เนาะมันถูกแดดแล้วมันเริ่มแดงแล้วตอนแรกมันยังออกสีเหลือง
อืม
บัดนี้เริ่มคักแล้ว ชื่อในได้น้องนี่ลอย
บอกไปเลย
ชื่อในได้น้องนี่
เธอคือจะได้มามั้ยนี่
ที่
เอ็ดดี้
เออ
แอดดี้
ว่ามันจะพ่ออยู่ตัวเองเท่านี้
ใช่
ละแกนะคุณเด็ก พอแล้วเลย
โอ้ยพอ มันก็หลายเติบ
อืม เมื่อทันใดอืม
ถ้าถามเอื้อย
พอบ่เฮ้ย
ถ้าถามเอื้อยเตอก่อน
ถ้าถาม
ของเราสิขึ้นมา
เพิ่นสิขึ้นมามื้ออื่นบ่
เออ
อ๋อ แล้วเลยพี่น้องเอ้ยล้างถ้วยบ่หลายล้างถ้วยล้างบวง
แห้งก่อน แห้งก่อน
ใกล้สิฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วพี่น้อง
โอ้ย ดี
ไผอยากให้สาวจ่อย มีแนวงานกับผู้ใดมาผูกแขนกับผูกหลายๆเด้อ
แม่ตับตับที่ตับที่แล้ว
เออดกๆเฮาบ่ได้อยากให้งานเฮานะเพราะว่าเฮาบ่มีเงินผูกแขนหลาย ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พ้อกันคลิปหน้าสบายด
ใส่ดาด
ี